สวัสดีครับมาดูกระดานที่ 1 ของการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์ในวันที่ 14 เดือน 4 2567 นะครับ เดือน 4 2567 มาครับ อีปุ้มนะครับฝั่งนู้น เป็นอีปุ้ม ฝั่งนี้เป็นซามูไรนะครับ ต่อเข้ามา ซามูไรเดินหลังพบอีปุ้มนะครับแต้มนี้ ขึ้นมา ไปครับ โอเคครับต่อขึ้นไป ขึ้นไปครับ อ้าวเข้ากินเรา เราต่อเลย ต่อครับไม่มีอะไรครับต่อเฉยๆ ยังไม่มีอะไร แต่ต่อไปไม่แน่ <laughs> แต่ต่อไปไม่แน่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไร หนีมา ไปเข้าฮอส ข้างบ้านเสียงข้างบ้านทำความสะอาดบ้านนะครับก็แก๊กก็แก๊กอยู่ ต้องขออภัยหากมีเสียง เล็ดลอดเข้ามาเนาะ โอเคครับ เข้ากิน2เอ้ยเข้ากิน3สิ หนีต้องหนีอยู่แล้วนะครับ ถ้าปิดก็โดน2ถ้าเดิน27 23ปิดเข้ามา เราก็จะเดิน16 19อ้าวยื่นให้กินเฉยเลย อย่าบอกนะว่าเข้าฮอต เข้าฮอตนี่แพ้ผมเลยนะ นี่เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> ถ้าเข้าฮอตนี่ยิ่งแพ้ไปใหญ่เลย เรียบร้อยครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป โอ้กระดิกตัวไม่ได้ โอ้เป็นกองโจรด้วย ดีมากที่เดินกองโจรนะครับ ขึ้นไปครับ โอ้เรียบร้อยเลย โดนล็อกเลยทีนี้2มา6หรือ5มา9 5มา9เราก็เดิน เขาจะเดิน2มา6หรือ5มา9เราเดินแต้มนี้อย่างเดียวครับ30 25อย่างเดียวเลย เดินเหมือนกันนะครับจำไว้เลยนะครับว่าเดินเหมือนกันทั้งคู่ เขาจะเดิน5มา9หรือเขาจะเดิน2มา6เราเดิน30 25ทั้งหมดนะครับ ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ต่อขึ้นไปครับ นี่ต่อผิดหรือเปล่านะผมน่าจะเดิน23 19ไหม <laughs> โอเคนะครับหากผิดมาก็ขออภัย เอาแล้วเสียงน้องหมามาแล้ว เดี๋ยวก็วงโอเปร่าขึ้นอีก เราทำ2ชั้นอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เหวี่ยง ขึ้นไปครับ ไปล็อกหมายเลขบนไว้ก่อน 20 24ไม่ได้เพราะจะโดนกินฟรีก็เลยต้องเดิน3มา7จะต้องเดิน3มา7มาหมายเลข10ไม่ได้เพราะเราจะแทรกเข้าฮอต ต้องมา11เหตุผลมันมาเรื่อยๆนะครับมันมีเหตุผลบังคับมาเรื่อยๆ จะมา16หรือมา15แพ้หมดนะครับ มา15อุตส่าห์ลุ้นให้แกมา16แกดันมา15ถ้ามา16ผมจะได้เข้าฮอตหมายเลข2เผื่อได้ต่อ2ต่อ3ซะหน่อย บังคับมาทางนี้ผมก็ หลบนะครับหลบก่อน เข้ากิน เข้ากิน หลบให้กิน ขึ้นไป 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 เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับมาดูเกมที่3เกมที่4นะครับ ของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ EP นี้เป็น EP ที่2เนาะของชุดวันที่14เดือน4นะครับ วันมหาสงกรานต์ ว่าจะเล่นโจรซะหน่อย <laughs> หมดสิทธิ์แล้วว่าจะเล่นโจรซะหน่อย เอาละครับทีนี้ มาฝั่งนี้ เป็นอีปุ่มรูปนี้รูปแพ้นะครับ อีปุ่มรูปนี้แพ้ครับถ้าเดินทรงนี้ ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วเนาะ สำหรับหลายๆท่านที่ชมวิดีโอผมก็น่าจะเห็นบ่อยนะครับ ถ้าอีปุ่มออกมาทรงนี้เมื่อไหร่แพ้เมื่อนั้นนะครับ อีปุ่มห้ามเข้ามุมนะครับ อีปุ่มต้องต่อ24 19ถ้า24 20โอกาสแพ้สูง เขาก็จะทำอยู่ลูกเล่นอยู่ประมาณนี้แหละมาซิกแซกอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะโดนดักกินฟรีนะครับ พอเขากินสวนมาแล้วปุ๊บเราก็เส้นเลยแล้วก็แทรกเลยนะครับ กินฟรีด้วยกินด้วยกันก็ไม่เป็นไรครับ มานี่ปุ๊บก็เตรียมตั้งต่อ เตรียมตั้งต่อ หลังจากมานี้เสร็จปุ๊บก็ ขึ้นไปนี่ ไปนี่ มานี่ บีบทางนี้นะบีบทางนี้อย่าเดิน6ไป10นะครับ6ไป10เล่นยาก 6ไป10เล่นยากนะครับ ตัวนี้เขาก็ถามว่าเขาพลิกออกมาได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าโอกาสแพ้ก็ยังมีเหมือนเดิม ต่อก่อน โอเคแค่นี้ก็ชนะแล้วครับมโหฬารเลยแหละ เขาฮอตก็ไม่ได้ครับ เขากินทางไหนก็แพ้ เรียบร้อย กระดานที่4ครับ โอ้จะตัดหน้าเราหรือเปล่าขึ้นไปครับ นั่นไงตัดหน้าจริงด้วย ขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นมา ไป โฉบขึ้นมา อุ้ย เสียวเหมือนกันนะหมากนี่ ต่อดักไว้ก่อน ขึ้นมา ขึ้นไปครับ ตัดไปก่อนครับตัดเล่นเลย แต่คู่แข่งเดินดีนะครับเขามีโอกาสชนะอยู่เกมนี้ ตัดหน้าของเขานะ คู่แข่งเดินดี นั่นไงเขาเล่นเป็นซะด้วยนะครับดักหน้าเลย เอาแล้วเอาแล้วเรามีโอกาสแพ้สูงแล้วงานนี้ มีโอกาสแพ้สูงมาก โอเคสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ สู้ให้ถึงที่สุด <laughs> เข้าฮอสไป จับกินไหมหมายเลข18โอ้โหจับกิน2เลย จับกิน2แบบนี้ก็ เดิน2มา6นะครับ จริงๆน่าจะจับหมายเลข18ปลอดภัยกว่านะ ผมว่า ถ้าจับทรงนี้อันตราย โดนฆ่าฮอตได้ง่ายๆเลย ทีนี้เราจะดักยังไงอยู่ เขายกมานี่ เราไล่กินก่อนไล่กินไล่กิน ยกมานี่ ไล่กิน หนีมานี่ มานี่ ต่อ ไป ไป เรียบร้อยนะครับ